นาฬิกาห้าเรือนที่ krittone ใส่บ่อยที่สุด
เรือนแรกนะครับผมเรือนนี้นะครับผมคิดอะไรไม่ออกใส่ไปงานก็ไม่มีใครเขาคงว่าอะไรหรอก Rolex Sea Dweller เอ่อข้อมือผม สิบเก้า นิ้วดังนั้นประมาณ Sea Dweller กำลังดี คิดว่าเฮ้ยอยากจะใส่อะไรที่มันอาจจะเรามากกว่านี้หน่อย แล้วเรือนที่ สอง นะครับ Asura ธีมที่เขาทำออกมาเนี่ยก็จะเป็นธีมอสูรเราจะเห็นได้ว่าหน้าปัดเนี่ยเป็นลายตานะครับตาของอสูรปีที่แล้วอาจจะเป็นคนแบบ
อืม
nice เกินไป ก็เลยมีคนเข้ามาในชีวิตเยอะต้องแบบเตือนตัวเองไว้เนี่ยคือนาฬิกาอสูรแต่ว่าของขลังของผมตรงนี้นะครับประหลอดดำเอาไว้กันอสูร
อืม
<laughs> เรือนที่ สาม เป็น Charriol สำหรับผมก็คือว่านี่เป็นนาฬิกาที่คุณตาของผมนะครับให้มา แล้วคุณตาเนี่ยเสียไปแล้ว แล้วนี่เป็นสิ่งเดียวที่ผมยังมีอยู่ โอเคเรือนที่ สี่ นะครับก็จะเป็น Nixon รุ่นอะไรก็ไม่รู้ นาฬิกาที่คนเห็นมากที่สุดใน TikTok ผม
อ่า มีคุณค่าทางจิตใจ
แล้วสุดท้ายนะครับเรือนที่ใส่บ่อยที่สุดจริง ๆ เลยช่วงนี้เป็นนาฬิกาที่ทำมาจากเหล็กบรอนซ์มันเป็นนาฬิกาที่ชื่อว่า Flyboy นะครับ จริงๆมันเป็นธีมนักบิน เพราะบรอนซ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกนิดนึงเพราะว่าพอเราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยสีมันจะเปลี่ยนสี แล้วก็ถ้าไปโดนน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะออกมาเขียวดำได้เหมือนกันแต่แล้วมันจะเป็นนาฬิกาที่ยิ่งใส่มันจะยิ่งดูขลังขึ้นนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ก็คือกล่องครับ Mundudee
อืม ยี่ห้ออะไรอ่ะ
อ่ะ Mundudee bro
อ๋อเหรออ๋อโอเค
นี่ไง นี่ Mundudee